บ่ทันหลายคุณโอตะวันโยแถงก็มา ต้องการหาอันนี้มัน เพิ่นบ่เอาครับผมเพิ่นมันไหนมันผิดกฎเพิ่นเนาะ ไลครับเนาะครับ <laughs> ชลบุรี คุณไอ้กันที่ ลืมถามคุณประไพเนาะ หมานมาเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ก็ผมเป็นเพื่อนเขามาหลายเนาะพี่น้องก็เมนบ่ไหล นะครับเนาะคุณอุดมพรก็สวัสดีครับคุณสวัยเนาะคุณครูสวัยมาแล้วสวัย สวัยซ้อนวงสวัสดีทุกคน ตัวขอไปหยุดแค่นั้นก่อนก็ได้เนาะแม่เพ็ญจันทร์ครับผมหยุดแค่สามคอมเมนต์นะ มาตรงต่ออีกเนาะแม่เพ็ญจันทร์ ได้เนาะแม่เพ็ญจันทร์ ถึงว่ามันนั่น ช่วงนั้นแม่เพ็ญจันทร์เนาะ <laughs> ก็มีขับค่าหลายหลาย มันที่ขึ้นช่วงนั้น มี หลายคนหลายท่านครับผมที่ เพิ่นมาซอยกำลังแรงใจ ผ่านไปเป็นครีเอเตอร์เนาะครับเนาะ สร้างรายได้นำกันเนาะพี่น้องครับผม เพิ่นว่าเงินในอากาศดีครับ เป็นยังไงประมาณใดครับผมแต่ทลีก็บ่ได้เขียนวันที่ครับผมแต่ เขาไล่ไปแล้ววันที่มันขึ้นมาเองนะพี่น้อง เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้าเอาตัวนั้นออกได้ครับผม บ่โดนเนาะพอทลีก็เอาตัวนั้นละ ดูนเนาะครับ คุณอดุลกำลังรับชมอยู่เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับคุณอดุลเนาะ ครับผม อดุลนี่ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้าเอาตัวนั้นออกได้ครับผม บ่โดนเนาะพอทลีก็เอาตัวนั้นละ ซาบังเนาะพี่น้องโทรศัพท์เน็ตบ่ดีกับผมแท้ที่จะไหลเลื่อนๆเนาะพี่น้อง ต้องการหาอันนี้มัน เพิ่นบ่เอาครับผมเพิ่นมันไหนมันผิดกฎเพิ่นเนาะ ได้เป็นเพื่อนได้ครึ่งชั่วโมงครับผมขอบคุณ หลายๆท่านครับผมขอบคุณมากๆครับผมคุณอดูลเพื่อนใหม่นะ อยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนาง แนะนำให้ไป ให้มันได้ มาเป็นจีเตอร์นะเพื่อนเนาะครับผมแต่หลวงพ่อก็ยังว่าท่านนั้น ยุติธรรมยุติธรรมนะครับเนาะยุติธรรมได้ทุกอย่างครับผมเพื่อนใหม่นะครับเนาะ ครีเอเตอร์ทุกคนทุกท่านครับผมแต่ที่นี้มาเปิดบ้านเปิดหาการมองเห็นครับ เปิดผ่าน ครับแล้วคน สวัสดีครับมาแล้วครับแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณหลายๆครับคุณภาษา ตาจรีวันนี้โบโตฝนเนาะพี่หนึ่งป้าแจ้งครับผม ฉะนั้นลงไป ช่วยกันให้พอไปเปิดค่ากันมองอยู่พอได้ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่าน ไปคนรอครับผม คุณแม่เพ็ญจันทร์เนาะครับเนาะ สวัสดีครับแม่ปูเนาะครับเนาะ คุณแม่พวงมณีเนาะครับเนาะ แม่พวงมณีก็มาครับผม พวงมณีครับผม จะร้องเพลงกันเนาะครับเนาะ ขึ้นช่วงนั้นครับผม แต่จะบ่ได้มาแวะครับผม เป็นกำลังแรงใจด้านหลัง เขาเลื่อนไป ไปเห็นกันว่ารับชมแล้วเนี่ยครับ แม่นละ รับชมแล้ว ไป มันมีปัญหาหยังก็อยู่ในตัวนั้นล่ะครับเนาะ อยู่ตัวนั้นน่ะมีปัญหาหยัง มันสิภาพบ่มัว บ่ชัดครับ อยู่ตรงนั้นครับผม ไปเมื่อคืนก็ได้ที่หาตัวหนึ่ง กันไปได้ที่หาตัวถือว่าบ่คุ้มอยู่ครับคุณไปเนาะ ใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่ำคืน ครับ คุณประไพครับ อันคุณประไพมัน อันคุณประไพไอ้ ไว้ดึงเอาทีละอย่างเนาะครับเนาะ เฮาเอาโบนัสมานะ เลี้ยวเฮาจังหาเหรียญเอาใหม่ครับผม แต่กาแต่บ่มีคนเข้ามาเนาะพี่น้อง นึกว่าตาเจลีก็ตกใจ คอมเมนต์บ่เห็น เห็นแต่ห้องแม่เพ็ญจันทร์ ขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้ตาเจลีคอมเมนต์บ่ไหล กำลังจะเข้า โอ้ การค้าสงัดดีค่ะเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม อวยพรให้พี่น้องป้องปายให้เฮงๆ ทุกท่านนะครับเนาะ ให้เฮงๆ ครับผม สาธุเด้อเจ้าพุทธ คุณตะวันทอแสงครับผม นี่ครับผม คุณตะวันทอแสง เชียร์คุณ เพิ่นเชียร์แบบว่า ขอบคุณทุกท่านทุกหลวงตานะครับเนาะ คุณครูสวัย มื้อนี้ตา ผมบ่ได้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม นะ ก็เอาออก น้ำมันหลายแล้วก็เอาออก นี่ก็สิหว่านปุ๋ย รับรวงเนาะเขาบัดนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกหลวงตานะครับเนาะ คุณครูสวัย มื้อนี้ตา ผมบ่ได้ครับผม แม่ปูสวัสดีครับนะ คุณอีทิพย์ศักดิ์มาแล้ว คุณอีทิพย์ศักดิ์ อำนาจเจริญนะครับ คอมเมนต์ก็ไหลดีดีเลยพี่น้องเข้ามา ตาเจลีก็ได้ 20 นาทีแล้วครับเนาะ ทักทาย ขอบคุณทั้งแปดบ้านทั้งแปดเนาะ แม่เพ็ญจันทร์ ตาเจลีก็ตรงนั้นแหละเนาะ กับไล่มึง แต่พอเจลีก็ไล่แล้วแม่เพ็ญจันทร์ ตาเจลีก็เจ็ดดวงตาแล้วพี่น้อง จะแม่นไผแน่ เจ็ดดวงตาแล้วตาเจลียังบ่เห็นรถเนาะ แม่ปานนีกับตาเจลีคือกันแต่กี้แต่ก่อนเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เริ่ม เพื่อนบ่ทันหลาย คุณโอตะวันโอแถก็มาครับผม คอมเมนต์บ่หลายอีกแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ไหลเป็นบางตอนเนาะ โทรศัพท์อาจจะเป็นฮ้อนๆ เนาะ ก็ขอบคุณแม่พวงมณีก็ขัดข้องแนวใดก็จั่งทักทายมาก็ได้เด้อ แม่พวงมณีก็กำลังแรงใจซอยกันทุกคนเนาะครับเนาะ อยากให้ผ่าน ฝากไว้ตรงนั้นเลยครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยกันไป ตาเจลีก็ได้พูดไปนี่แหละพี่น้องเนาะ ผู้แนะนำคุณประไพก็เนาะ ครับผม เขาพูดเขาเข้าใจ ก็เข้าใจกันอยู่เนาะ แม่เพ็ญจันทร์ ครับผม บ่เป็นหยัง กำลังระดับสามบางทีเนาะ บ่ต้อง ผู้ลางคนก็แชร์เข้ามาในช่องเจ้าของ <laughs> ครับผม หมู่นั้นเขาออกไปครับผม หมู่เฮาแชร์เข้ามา เอาออกก่อน 14 มื้อครับผม เอาออกก่อน ที่บ่ต้อง ตาเจลีก็ไล่ลบเบิดๆ เรียกว่ารัวๆ ไปนะครับเนาะ <laughs> คุณสนั่นดอกบัวกำลังรับชมนะ คุณสนั่นครับเนาะ ครับผม เขาพูดเขาเข้าใจ ก็เข้าใจกันอยู่เนาะ แม่เพ็ญจันทร์ ครับผม บ่เป็นหยัง กำลัง อันนั้นคือเพิ่นชมซื่อๆ เนาะ เพิ่นบ่ให้ปล่อยให้เฮาเด้อ แม่เพ็ญจันทร์เนาะ ครับ ตาเจลีก็แนะนำให้เด้อเนาะ ครับเนาะ ยังไม่รู้ไปผิดเบิ่งไหนเนาะครับเนาะ คลิปนี้คือที่แม่นครับผม แม่ปูสวัสดีครับนะ คุณอีทิพย์ศักดิ์มาแล้ว คุณอีทิพย์ศักดิ์ อำนาจเจริญนะครับ เลื่อนกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ถ้าเอาตัวนั้นออกได้ครับผม บ่โดนเนาะ พอเจลีก็เอาตัวนั้นล่ะ แม่อุดมพรก็กำลังรับชม ขอบคุณทุกท่าน คุณถาวร เจ้าเพิ่มกำลังรับชม คุณแม่พันนีครับผม แม่พันนีคือกันเนาะครับเนาะ แม่อุดมพร คุณครูไสวก็อยู่ด้วยนะครับเนาะ แต่คอมเมนต์บ่หลาย คอมเมนต์ก็ไหลดีดีเลยพี่น้องเข้ามา ตาเจลีก็ได้ 20 นาทีแล้วครับเนาะ ทักทาย ขอบคุณทั้งแปดบ้านทั้งแปดรถเนาะ แม่พันนีกับตาเจลีคือกันแต่กี้แต่ก่อนเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เริ่ม เพื่อนบ่ทันหลาย คุณโอตะวันโอแถก็มาเนาะ ครับผม เขาพูดเขาเข้าใจ ก็เข้าใจกันอยู่เนาะ แม่เพ็ญจันทร์ ครับผม บ่เป็นหยัง กำลังอยู่ข้างหลัง เมื่อตื้อน้องนาง ถอดบูทที่ลงนั่นก็มันสิผิดคำใหม่ตัวเฮาเขียนไว้หัวข้อว่า เขียนเขาบ่เบิ่งครับผม ท่องนั่นล่ะ โอ้โห เจ็ดดวงตาแล้วพี่น้อง แต่คอมเมนต์บ่เห็นนะ เนาะครับเนาะ ยังไม่รู้ไป มันไปผิดเบิ่งไหนเนาะครับเนาะ คลิปนี้คือที่มันสิขึ้นช่วงนั้น มีหลายคนหลายท่านครับผม ที่เพิ่นมาซอยกำลังแรงใจครับผม เพิ่นเอาออก เพิ่นก็ผ่าน เพิ่นก็ผ่านโดยดี